ฉันเห็นแฟนแกลงโซเชียลด้วยอ่ะ ผู้ชายคนข้างใครวะ
ไม่รู้
หรือว่าแฟนแกนอกใจวะ
พาชู้มากินข้าว มีความสุขกันดีจังเลยนะ
ฉันว่าเรานั่งคุยกันดีๆเถอะค่ะ
เสร็จหรือยังเนี่ย เอาลงโซเชียลด้วยนะ
ได้สิคะ
แล้วก็ปักหมุดร้านนี้ไว้ด้วย ให้คนเขารู้กันไปเลยว่าเราสองคนอยู่ที่ไหน
ได้สิ
เฮ้ย งานเสร็จยังวะ
เสร็จแล้ว
ไป เดี๋ยวไปหาร้านฉลองกัน
ไอ้กัน ฉันเห็นแฟนแกลงโซเชียลด้วยอ่ะ
อะไร
ผู้ชายคนข้างใครวะ
ไม่รู้
หรือว่าแฟนแกนอกใจวะ
ไม่รู้เว้ย ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันอยู่ไหน
คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ผมถามว่าไอ้เวรนั่นมันอยู่ไหน
คุณหมายถึงใคร
คุณนอกใจผม คุณทำแบบนี้ได้ยังไง
คุณกำลังพูดถึงผมอยู่หรือเปล่า
นี่ไง พาชู้มากินข้าว มีความสุขกันดีจังเลยนะ
ใช่ค่ะ ฉันมีความสุขมาก น่าแปลกจริงๆนะคะ ที่วันนี้คุณมีเวลาขับรถมาหาฉันภายในเวลา
30 นาที
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณไม่เคยมีเวลาให้ฉันแม้แต่สักวินาทีเดียว
ค่อยๆนั่งนะแก
เออรู้แล้วนะ โอ้ย
ดีนะที่ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แค่ท้อง
ขอบใจแกมากนะฟ้าที่พาฉันไปหาหมอ
อืม แล้วฉันจะปล่อยให้แกไปหาหมอคนเดียวได้ยังไงล่ะหัวแกก็เอาแต่ทำงานโทรไปก็ไม่รับนี่ถ้าเกิดว่าแกเป็นโรคร้ายแรงอะไรขึ้นมาคงตายไปก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เม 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 วันนี้เป็นวันดีของผมจริงๆอะผมดีใจมากเลยเม
วันนี้เป็นวันดีมากจริงๆค่ะ ว่าแต่คุณรู้เรื่องได้ยังไงอะคะฟ้าโทรบอกเหรอคะ
เอ้าเรื่องของผมผมก็ต้องรู้สิฟ้าเขาจะรู้เรื่องผมได้ยังไงเล่า
อ๋องั้นเรื่องดีของคุณก็คงไม่ใช่เรื่องที่ฉัน
มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับคุณเมย์เรื่องเนี้ยมันเรื่องของผมล้วนๆ
นี่มันเรื่องอะไรอะคะ
ผมได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนี่ผมรอมาตั้งนานแสนนานในที่สุดวันนี้มันก็สำเร็จเนี่ย
เรื่องดีจริงๆด้วยอะฉันดีใจด้วยนะคะแต่ว่าฉันก็มีเรื่องดีอยากจะบอกคุณเหมือนกันค่ะ
เอาไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะนี่ผมจะไปฉลองกับเพื่อนต่อแค่กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้ไม่ต้องรอกินข้าวกับผมนะไปก่อนละ
เมย์แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปว่าแกท้องอะ
แกเห็นไหมล่ะฉันมีจังหวะบอกที่ไหน
เออยังไงแกก็ค่อยบอกเขาละกันเขาน่าจะดีใจ พอแกท้องเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งทันทีลูกให้โชคชัดๆเลย <laughs> ยังไงแกก็พักผ่อนละกันนะเดี๋ยวฉันกลับก่อน
อืม โอ๊ย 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 เจ็บท้องอะ จะคลอดลูกไหมเนี่ย ทำไมกันไม่รับสายเนี่ย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเมียฉันก็อย่างนี้แหละ
ก็ดี เออนี่ งานครั้งนี้ออกมาดีมากเลยนะเว้ยโปรเจกต์นี้ผ่านฉลุยเลย
<laughs> เพราะทีมเรามันแข็งแรงต่างหาก
เอ้ย แบบนี้ก็ต้องฉลองสิวะชวนทีมไปกินเหล้ากระชับความสัมพันธ์หน่อยเว้ย
ไปดิ
เออ ไม่รับเหรอวะ
ไป
ไปเว้ย
ฮัลโหลพี่นัท พี่นัทช่วยฉันด้วยฉันเจ็บท้อง ตั้งแต่คุณได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนคุณเพิ่มขึ้น คุณไม่เคยกลับบ้านเร็วเลยสักวัน แม้กระทั่งฉันคลอดลูก กว่าคุณจะรู้เนี่ย ฉันก็คลอดลูกเสร็จแล้ว งานของคุณเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อนร่วมงานแล้วก็ทีมงานของคุณเป็นอันดับสอง ส่วนฉันกับลูกเนี่ย เป็นอันดับท้ายๆเสมอ
แต่คุณก็ไม่ควรนอกใจผมแบบนี้
<laughs> นอกใจกับคนคนนี้เนี่ยนะคะ
ใช่
คุณนี่ สนใจแต่เรื่องงานจริงเลยนะครับ คุณจำผมไม่ได้จริงเหรอ ผมชื่อนัท เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเมย์
เป็นญาติเมย์
ใช่
ผมขอโทษคือ ผมจำไม่ได้
ฉันว่าเรานั่งคุยกันดีๆเถอะค่ะ
ผมขอโทษ ก็คุณลงรูปในโซเชียลแบบนั้นน่ะผมก็เลยเข้าใจผิด
แคร์ด้วยเหรอคะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
คุณเคยรักฉันบ้างไหมคะกัน
รักสิเมย์คุณถามมาได้ผมรักคุณมาก
รักเหรอคะ ถ้ารักแล้วทำไมทิ้งไว้ที่บ้านคนเดียว ปล่อยให้ฉันทำงานบ้านคนเดียว เลี้ยงตัวเองคนเดียว เลี้ยงลูกคนเดียว ความรักของคุณเป็นแบบไหนกันแน่คะ
คุณกัน คุณขยันทำงานเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทำงานเก่งเป็นเรื่องที่เยี่ยม แต่คนที่ทำงานเก่งจริงๆเนี่ย ต้องรู้จักแบ่งเวลาเป็น งานสำคัญมากก็จริง แต่ครอบครัวคุณก็สำคัญมากเหมือนกัน ถ้าคุณมัวแต่เอาเวลาไปแบ่งให้งานเนี่ยคุณก็มีงานไปครอบครัวไม่ต้องมีก็ได้
ไม่เอาอะครับ ผมอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ผมผิดไปแล้วเมย์ ผมขอโทษ ที่ผมละเลยคุณไม่ใส่ใจดูแลคุณ
ยังดีที่คิดได้นะคะ แต่มันไม่สายไปหน่อยหรอ เมียและลูกก็ไม่ใช่ของตายนะ
เรื่องการสังสรรค์ก็เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นมากขนาดที่ต้องมีทุกวันเลยเหรอครับ ทีมงานของคุณเนี่ย เขาไม่มีครอบครัวไม่มีเมียไม่มีลูกเหรอครับ ถึงเรียกเขามาสังสรรค์ทุกวันแบบนี้เนี่ย คุณไม่คิดบ้างเลยเหรอ ว่าเขาจะอึดอัดใจมากแค่ไหนอ่ะ
ผมคิดน้อยไปจริงๆครับ ต่อไปที่ผมจะบริหารเวลาใหม่ ผมจะไม่ทำให้คุณกับลูกต้องเสียใจอีกแล้ว ขอโทษนะ
งั้นวันหยุดคุณก็ช่วยฉันเลี้ยงลูกบ้างสิคะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะผลักภาระให้คุณหรอกนะ แต่ว่าลูกของเราโตขึ้นทุกวัน ถ้าคุณอยากจะสนิทกับลูก อยากจะให้ลูกรักคุณเนี่ย คุณก็ต้องมีเวลาให้ลูกบ้างค่ะ
ถ้าจริงของคุณนะ ขออุ้มลูกหน่อยนะ
ไปไหมลูก ให้พ่อเขาอุ้มไหม
<laughs>
แผนพี่นัทนี่ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ถึงงานจะสำคัญ แต่ครอบครัวก็สำคัญเหมือนกัน บริหารจัดการเวลาและจัดลำดับความสำคัญให้เป็น ถึงจะถือเป็นคนที่เก่งจริงๆ
เมเมเม เมเมเม
มีมาใหม่
วันนี้เป็นวันดีจริงๆ วันนี้เป็นวันดีของผมจริงๆ
วันนี้เป็นวันดีของผมจริงๆเลย
ผมดีใจมากเลยเม
โอเคตอนนี้ยิ้มให้กันก่อนนะ
ค่ะ